นี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับแพ็กเกจ Microsoft 365 Family และความสามารถต่างๆ ที่มีให้ Microsoft Word แก้ไขและสร้างเอกสารข้อความด้วยรูปแบบต่างๆ และเครื่องมือการจัดรูปแบบที่หลากหลาย Microsoft Excel สร้างและจัดการสเปรดชีตเพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลและการจัดการข้อมูลตาราง Microsoft PowerPoint สร้างงานนำเสนอที่มีการนำเสนอและออกแบบอย่างสมเหตุสมผล Microsoft Outlook จัดการอีเมล และปฏิทินของคุณในสภาพแวดล้อมที่เชื่อมต่อกับการทำงานและชีวิตส่วนตัว Microsoft OneNote สร้างบันทึกบนแผ่นปากกาดิจิตอลเพื่อจัดเก็บข้อมูลและแชร์ไปยังผู้อื่น Microsoft OneDrive พื้นที่เก็บข้อมูลในคลาวด์ส่วนตัวที่สามารถเข้าถึงได้จากทุกที่ Microsoft Teams แพลตฟอร์มสื่อสารและการทำงานร่วมกันออนไลน์ ที่ให้คุณแชทจัดการโทรศัพท์และประชุมออนไลน์ Microsoft Publisher เฉพาะ Windows ใช้สร้างสื่อพิมพ์และงานออกแบบเพื่อการตลาด Microsoft Access เฉพาะ Windows ใช้สร้างและจัดการฐานข้อมูล การอัปเดตและการสนับสนุน คุณจะได้รับการอัปเดต และการสนับสนุนตลอดเวลาเพื่อให้แน่ใจว่าคุณมีความสมบูรณ์ และประสบการณ์ที่ดีในการใช้งาน การใช้งานบนอุปกรณ์พกพา คุณสามารถเข้าถึงและใช้งานแอปพลิเคชัน และบริการของ Microsoft 365 ได้บนอุปกรณ์พกพาเช่น สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ต การใช้งานแบบออฟไลน์ คุณสามารถทำงานและเข้าถึงเอกสารของคุณได้แม้ว่าจะไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ความสามารถในการแชร์ คุณสามารถแชร์เอกสารและไฟล์ต่างๆ ให้คนอื่น ที่มีส่วนร่วมได้ทำงานร่วมกัน ความปลอดภัยและการสำรองข้อมูล Microsoft 365 มีการรักษาความปลอดภัย และมีระบบการสำรองข้อมูลเพื่อปกป้องข้อมูลของคุณ ความสามารถเหล่านี้จะช่วยให้คุณทำงานและจัดการกับการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และง่ายดายด้วยแพ็กเกจ Microsoft 365 Family คุณจะได้รับบริการครบวงจรที่เหมาะสมสำหรับครอบครัว หรือกลุ่มคนที่ต้องการใช้งานร่วมกัน สำหรับท่านที่สนใจเข้าร่วม Microsoft 365 Family ติดต่อได้ที่กลุ่มหาร Microsoft 365 Family by ibex หรือผ่านช่องทาง Line Official Account @c92idnhc มีแอดข้างหน้าครับ หรือสแกนผ่าน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ ขอบคุณครับ